สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวคราวของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นความคืบหน้าของวงการ EV ในบ้านเรานะครับ เมื่อค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นอย่าง toyota นะครับ มีการประกาศนโยบาย ดันไทยให้เป็นฐานผลิต EV โดยจะประเดิมด้วย EV รุ่นแรกนะครับ ก็คือ Toyota Bz4x รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เป็นรายงานข่าวจากฐานเศรษฐกิจ นายโนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้มีการเปิดเผยในงานแถลงข่าวครบรอบ หกสิบ ปีโตโยต้าร่วมขับเคลื่อนอนาคตว่า การบรรลุเป้าหมายการสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีคศ สองพันห้าสิบ นั้น ถือเป็นพันธกิจหลักของกลุ่มโตโยต้าทั่วโลก และสอดคล้องกับแนวทางของภาครัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านกลยุทธ์ที่เกี่ยวกับการส่งเสริมการใช้ยานยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศ โดยได้เริ่มแนะนำรถยนต์ Toyota Bz4x EV รุ่นแรกของ Toyota เข้าสู่ตลาด และนอกจากนี้นะครับ ทาง Toyota ยังมีแผนที่จะแนะนำยานยนต์ไฟฟ้าของ Toyota อีกหลายรุ่น เพื่อรองรับความต้องการและการใช้งานที่หลากหลายของลูกค้าชาวไทยรวมถึงการเตรียมความพร้อมในด้านกระบวนการผลิตและโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า ทั้งนี้นะครับเพื่อเตรียมรองรับการเติบโตและความนิยมที่เพิ่มขึ้น พร้อมกันนี้ยังผลักดันให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตหลักสำหรับการประกอบยานยนต์ไฟฟ้าอีกหลายรุ่นต่อไปในอนาคต ทางด้านมิสเตอร์ยามาชิตะยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีที่ผ่านมา โตโยต้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทย มีโรงงานประกอบรถยนต์หลักทั้งสิ้น สาม แห่ง ซึ่งมีกำลังการผลิต เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คันต่อปี ซึ่งผลิตและจำหน่ายรถยนต์ในประเทศสะสมกว่า เจ็ด ล้านคัน ยกระดับสู่การเป็นฐานการผลิตรถยนต์หลักในระดับภูมิภาค เพื่อส่งออกสู่ตลาดโลกกว่า ห้า ล้านคัน รวมเป็นยอดผลิตสะสมทั้งสิ้นกว่า สิบเอ็ด ล้านคัน โดยวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ เป็นรายงานจากกรมสรรพสามิต บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจะมีการลงนามร่วมมือมาตรการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของรัฐบาล โดยมีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน สำหรับ Toyota EV รุ่นแรกนะครับ ที่จะใช้เข้าร่วมโครงการนี้ก็คือ Toyota Bz4x รุ่นมอเตอร์ สอง ตัว เอ ดับเบิลยู ดี ราคาต่ำกว่า สอง ล้านบาททั้งนี้เพื่อรับสิทธิประโยชน์เช่นเงินสนับสนุน หนึ่งจุดห้า แสนบาทต่อคัน ภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภาษีสรรพสามิตลดลงจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ